เอาละครับ วันนี้มาอยู่กันใน map ที่ชื่อว่า เก้าสิบเก้า Fail Impossible Obby กันนะครับ เป็น map ที่ทำมาจากเกมในหนังเรื่อง Squid Game นะครับ มาดูกันว่าจะไปถึงไหน เอาละลุย ตามมาแล้ว โอเค เพื่อนรู้ทาง อ้าวเพื่อนกระเด็นไปแล้วหนึ่งเธอนำไปสิ เธอนำไปสิ เดี๋ยวเราจะโดดตามนะ ไม่มีใครกล้าโดดเลย ไปสิเพื่อน เออ เรียบร้อยผู้เสียสละ โอเค ไป เอาแล้วนะ เกือบแล้ว เกือบแล้ว เสี่ยววาร์ปโอเคเพื่อน โอเค มีผู้เสียสละตลอดทาง เรียบร้อย โอเค ซ้ายสินะ เรียบร้อย อยู่ไหน อยู่ไหน <laughs> ไม่ใช่ผม คุณนั่นแหละ เนี่ยคนอยู่กันตั้งเยอะแยะ เออ มีผู้เสียสละแล้ว ไปสิ เออ เพื่อนเมื่อกี้ยืนอยู่เฉยๆก็รอดแล้วแท้ๆ เรียบร้อย เรียบร้อย โอเค ไปต่อสิ ไปสิ เฮ้ย เพื่อนเรารู้ เอาเรื่อง โอเค เฮ้ย ไอคนนี้มันรู้ว่ะ ไอคนนี้มันรู้ โอเค ไม่ เกือบไปแล้ว ดีนะ ยั้งตัวไว้ทัน ถึงกับเบรกเอียด เรียบร้อย มีคนเสี่ยง มีผู้เสียสละ เอาเพื่อน ถ้าเพื่อนโดดอันนี้เดี๋ยวอันต่อไปเดี๋ยวโดดให้ เอาสิ เรียบร้อย นี่ไง บอกแล้วว่าเดี๋ยวต่อไปให้ อุ้ยเพื่อนคนนี้จะใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วอ่ะ เรียบร้อย เพื่อน โอ้ my god แล้วจะกระโดดถอยหลังทำเพื่อ ไปสิเรียบร้อย มีตัวเปิดก็ต้องมีตัวตาม เอาเพื่อน โดดตกแบบนี้ มีเพื่อนไปเราก็ตาม เรารอต้อนรับผู้เสียสละเพิ่มอยู่ ถ้าเกม Roblox นี่มันผลักกันได้นี่คงมันน่าดูเลยนะ ไม่ เราจะรอผู้เสียสละไปเรื่อยๆนะครับ ผมไม่โดดแล้ว ผมเดินทางมาไกลเกินไปแล้ว ทางไหนเพื่อนบอกกันหน่อย เฮลมี สองช่องเองนายจำไม่ได้เหรอ ซ้ายหรือขวา ซ้ายหรือขวา เออ ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิด <laughs> เพื่อนอีกช่องเดียวบอกหน่อย ไปทางไหน ซ้ายหรือขวา ซ้ายหรือขวา นาย ทำไมนายไม่โดดต่อล่ะ นายไม่สนใจโดด ไม่นะ <laughs> ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย ในที่สุดแล้วก็รวมตัวกับพวกนายได้ เรียบร้อย มีผู้เปิด เปิดศักราช เดี๋ยวเมื่อกี้ยืนกันอยู่เป็นสิบคน เหลือตอนนี้เหลือก็อยู่ห้าหกคน เธอเธอเธอมีปีกอะทำไมเธอไม่บินไปอะ Let's go ไม่ต้องมา Let's go เลย ผมเดินมาไกลเกินกว่าจะกลับหลังได้แล้ว เรียบร้อย อีกนิดเดียว อุ๊ย โอเคเพื่อน ไม่นะ <laughs> ไม่ต้องมาบิ้วให้โดดแล้วนะ ไม่มีการเสียสละแล้วนะ ไม่โดนแล้วโว้ย เรียบร้อย <laughs> หายกันไปทีละคนสองคน ชัยชนะอยู่แค่เอื้อม จากสิบกว่าคน ตอนนี้เหลือแค่สองคนเท่านั้น ไม่รู้เลยเท่านั้น ไม่ต้องมาชวนคุย เราต้องใจเย็นๆ อย่าให้กิเลสเข้าครอบงำ ถึงจะอยากโดนขนาดไหนก็ตาม ต้องใจเย็นๆ เฮ้ย <laughs> ไปก่อนแล้ว กระโดดแล้วอ้าไม่ ไม่นะ ทุกอย่างที่ทำมา ไป เราเริ่มต้นใหม่ได้ ไปเพื่อน ไปเพื่อน เออ ไปทางไหนต่อล่ะ เออ ตามไปเพื่อน เรารู้ นายรู้ทาง เออ เรียบร้อย เอ้ย เอาเรื่อง ไม่โดด ยังไงเราก็ไม่โดด เฮ้ย โอเคเพื่อน โอเค โอเค มีคนรู้ทาง โอ้โห บางคนรู้ทั้งรู้ยังกระโดดตกไปได้นะ เอ้ยเราเป็นโดดหลอก เอ้ยเราเป็นโดนหลอก โอ้โหเรียบร้อยสองคนด้วย <laughs> รอเราด้วย เฮ้ย ตอนนี้มากันเยอะมากเลย โอ้ยตอนนี้มากันสิบยี่สิบคน โอเค อย่าตกก็พอ ครึ่งทางแล้วมาครึ่งทางแล้ว โอ้ย มีคนแตก <laughs> อยู่คนเดียวเหงาไหมเพื่อน <laughs> double <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ลูกกันกลาว ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นๆ ให้เขาโดดกันไปก่อน โอเค เอาเพื่อน เข้าไปขวากันไม่เห็นเหรอ ไอ้มีคนกระโดด เราก็ตามดิครับ รออะไร ใครพร้อมไปก่อนเลยแหมยกหลอก ยกหลอก เรียบร้อย <laughs> ยกหลอก <laughs> ยกหลอกให้ชอกช้ำ ก็ล่วงไปสิครับ เรียบร้อย นี่ไงล่ะว่าแต่เขา ห้า สี่ สาม อะไรเรา สอง อะไรเรา หนึ่งดิ ศูนย์แล้วโดดใช่ไหม อะไรอ่ะ <laughs> เด้งคนอื่นเหรอ ไอ้นี่มัน ไอ้คนนี้มันใช้ของ มันใช้ไอเทมว่ะ ไอ้ตัวนี้อันตรายละ ต้องอยู่ไกลๆมันไว้เกาะกลุ่มมันไว้ ไงเรา <laughs> มีคนเผด็จการ ถ้าคนไม่โดดมันจะเตะ โห กลุ่มด้านหลังนี่เพียบเลย รีบตามมาเร็วๆเพื่อน โกบานาน่า บานาน่าโดดไปแล้วไม่เห็นเหรอ <laughs> เก็บอยู่ห้าเซคันด์ โอ้โห ร้ายกาจจริงๆ ร้ายกาจมาก อุ๊ย ผมว่าข้างหน้าอันขวาว่ะ ไอคนนี้มันพร้อมจะเตะทุกคน นี่ไงเห็นว่าว่าแล้วต้องอันหน้า เพราะว่าอันขวา ถ้าอันซ้ายจะเป็นอันซ้ายสามอัน อันขวาน่าจะมีสิทธิ์มากกว่า เดาล้วนๆ โอ้ไม่นะ โอ้โห ดีนะไม่ไปอันนู้น <laughs> เรียบร้อย สุลต่านของเราไปเรียบร้อยแล้ว ไงล่ะ เฮ้ย ไม่นะ สุลต่านกลับมาแล้ว แล้วอันน่ะ ว่าน่ะ นี่ไง อ้าว my god ฉันทำอะไรลงไป อุตส่าห์มั่นใจ โอ้โห เกือบโดดตามแล้ว โอ้ my god ดีนะกลับตัวทัน โอเค โอเค มีผู้เสียสละแล้วก็ตามสิครับ ตามมากันเร็วๆเพื่อน โอเค อย่าอย่าเพิ่งจำมา คอยแบบเป็นต้นทางให้คนด้านหลังด้วย เอ้า เรียบร้อยลงเหรอ โอ้ my god เออ เรียบร้อยไปดี ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิด โอเค ตอนนี้เหลือก็เยอะอยู่ ทำอะไรคนเดียวนะเพื่อน โอเค มีผู้เสียสละ ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิด นี่ไงเรียบร้อย ตามมาเพื่อน ตามมาเพื่อน ตามมา มาส่งได้แค่นี้แหละเพื่อน ไม่รู้แล้วไปตรงไหนต่อ รอบนี้มากันหลายคนเลย แต่หนทางข้างหน้าก็ยังอีกยาวไกลอยู่ อย่ากระโดดกันอยู่เฉยๆสิ กระโดดไปข้างหน้าสิเพื่อน เอาอุตส่าห์ไปส่ง เพื่อนมาไกลใกล้ๆสิ เดี๋ยวจะไปรับ เอา <laughs> รู้ทั้งรู้ก็ยังจะโดดลงไป มารับแล้วเพื่อน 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 ไปรับผู้เสียสละเรื่อยๆ <laughs> เดี๋ยวรอถ้าด้านหลังเยอะๆ เดี๋ยวเดินกลับไปรับ ตอนนี้ใกล้อยู่นะ เหลือคนเยอะด้วย ผู้สาวผมทองเอายังไงครับ เออ ว่าแล้วเห็นแบบตะคุ่มตะคุ่ม ตามกันมาเลย ตามกันมาเลย เดี๋ยวจะพาไปส่ง ตามมาเพื่อน แย่แล้ว อันน่าจะเปลี่ยนว่ะ ผมพามาได้แค่นี้แหละ <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้ว ตอนนี้เราก็มารวมกับกลุ่มหน้าสุดได้แล้ว อีกแค่นิดเดียว เหลืออีกแค่สิบสองแผ่นเท่านั้น รีบโดดมาเลยเพื่อน ตรงนี้ต้องการผู้เสียสละ อุ๊ย ใกล้แล้ว ใกล้เข้าไปทุกทีทุกที ขอเถอะครั้งนี้ขอชนะเถอะ โอ้ยอีกแค่ห้าแผ่น เฮ้ยเพื่อน ของจริงว่ะ โอ้ my god โอ้ my god อีกแค่สามแผ่นเท่านั้น เหงื่อออกมือไปหมดแล้วตอนนี้ เรียบร้อย เพื่อน เพื่อนอีกแค่สอง อีกแค่สอง สุดยอดเพื่อน กล้วยทอดสองถุง แผ่นสุดท้าย การเดินทางที่ยาวนาน จบลงแล้วมีผู้เสียสละ เย้ ในที่สุดเราก็ชนะ โอเค คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบฝากกด like กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ในที่สุดเราก็แชมป์ วิ อันนี้คืออะไรอ่ะ แล้วให้เราไปไหนอ่ะ ตรงนี้มีอะไร อุ้ย มีห้องลับข้างล่าง ไม่เห็นมีอะไรเลย เอาทางนี้ทางออกแล้ว ก็ไม่มีอะไรแล้ว